เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวไหวแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเธอ ยังไม่จบเลย อีกตั้งนานกว่าคอนจะจบเดี๋ยวเพิ่งรีบกรี๊ดหนักๆเก็บเสียงไว้ ช่วงไหนเป็นเพลงช้าผมแนะนำให้ทุกท่าน โยกซ้ายโยกขวาได้ ใครว่าเราเยอะเราได้ยินนะเฮ้ยตะเกียบเฮ้ย นะฮะถ้าเพลงช้า เก็บแรงไว้โยกซ้ายโยกขวาโบกไม้โบกมือได้นะฮะ โทรศัพท์ของท่านนะฮะมันเปิดไฟได้ใช่ไหม แบตหมด เราอุตส่าห์ไปดูคอนเสิร์ตมาเห็นเขายกโทรศัพท์โบกกันแฟนคลับเราแบตหมดวะ ข้างหลังเวทีมี power bank ไปชาร์จไป ล้อเล่น3 ปีฮะผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างได้ร้องเพลงอย่างที่ตัวเองฝันไว้ ตอนแรกฝันไว้ว่ามีอยู่เพลงเดียวแหละไม่ดังแล้วก็หายไปที่เคยคิดไว้นะอันนี้ที่คิดไว้นะ แต่ตอนนี้มันเกินคาดมาหนึ่งระดับคือผมมีเพลงออกมาเรื่อยๆผมได้ร้องเพลงออกมามีเพลงออกมาให้คนได้ฟังกันมีคนรู้จักผมมากขึ้นนะฮะ ตะกี้ที่เราร้องไปเมื่อตอนแรกมี แล้วแต่จะคิด บ่ายสองให้ฉันทนเหงา แล้วก็เพลงในตำนานนะเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น MV ยังติดอยู่ในใจผมจนวันนี้ ฉากนี้เลยอ่ะมันทำกับเธอขนาดนี้หลงมันไปเหรอ นะฮะ เฮ้ยมันมีตำนานกว่านั้น หลายๆคนที่อาจจะมา ใหม่นะไม่ใช่แฟนคลับคชาแล้วมีโอกาสมาได้ดูอาจจะงงว่าอะไรวะอะไรคือไม่เคยแพ้วะ แนะนำทุกท่านนะฮะ ลองไป ไม่สิเพลงนี้เราเคยไปแล้วครั้งที่แล้วไงเราก็เลยให้โอกาสเพลงอื่นบ้าง ลองไปเปิด YouTube นะฮะลองพิมพ์ว่าไม่เคยแพ้คชานะฮะ แล้วท่านจะร้องว่าโอ้ว้าว เพราะทุกวันนี้ผมกลับไปดูผมยังร้องว่าโอ้ว้าวเราทำอะไรลงไปเนี่ย ยังอีกข้างหลังยังไม่จบอีก นะฮะ นั่นแหละไม่เคยแพ้เก็บไว้เพลงนั้นเราขึ้นหิ้งไว้บูชา อุ้ย ไว้แล้วมันเก่าไปอ่ะ ไม่ได้ ร้องปั๊บนี่เสีย50,000เลยนะ ไม่ได้ นะ แค่ของเลียนแบบ เป็นเพลงที่ ผมสนิทกับเพลงนี้มากพอสมควร เรานั่งคุยกันทุกวัน บางครั้งก็มีแอบขอบคุณเพลงนี้ในใจว่าขอบคุณที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากเพลงเพลงนี้ ทำให้เราได้เคยไปขึ้นเวทีกับศิลปินดังๆก็เคยมาแล้วด้วยเพลงนี้นะฮะ ก็สรรเสริญยกย่องเพลงนี้เหมือนกัน หมายถึงคนแต่งคนเขียนขึ้นมาพี่แม็กซ์ ศรัณนะฮะ ก็ ประวัติของมันเนาะเพลงนี้ ตอนแรกที่พอผมรู้ว่าผมจะได้ทำเพลงใหม่ พี่เขาถามว่าอยากเลือกโปรดิวเซอร์คนไหน แล้วผมเคยทำงานกับพี่แม็กซ์ ศรัณมาผมเลยบอกว่าพี่แม็กซ์เลยฮะ ก็ดีใจที่ครั้งนั้นผมเลือกพี่แม็กซ์แล้วได้เพลงนี้ออกมามันทำให้ผมมีเพลงนี้ได้ร้องให้ทุกๆคนฟัง วันนี้ เรามาสรรเสริญเพลงนี้พร้อมๆกันครับผม